สวัสดีครับ ตอนนี้เจอกับผม Faggy ในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะจัดทีมนะครับไปลงปราบเจ้าทะเลกันนะครับ ก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ กัปตันที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ ก็จะเป็นแชงคูสและผองเพื่อนนะครับ มีพวกยาซบเบนแบ็กแมนแล้วก็ลัคกี้ รูอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวสวิชตัวสลับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลงใน raid boss ของเจ้าทะเลกันเลยนะครับ เติมพลังงานไปครับ โดยต้องบอกเลยนะครับว่าทีมนี้เราใช้ทีมเราเพียวๆจัดการเจ้าทะเลไม่ได้นะครับ เราต้องหาเพื่อนเป็นโรเจอร์นิดนึงนะครับ ถ้ามีตามนี้นี่ทีมเราชนะแน่นอนนะครับ ต้องใช้เพื่อนช่วยนิดนึงนะ แต่ว่าทีมเราก็จัดมาดีอยู่นะครับผม ค่อนข้างใช้ได้นะ เรือใช้เป็นทีมของ DX Deck นะครับ ก็จะหายากนิดนึง ก็ต้องใช้ 30 เพชรนะครับ หรือ 30 ผลไม้สีรุ้งในการจ่ายเพื่อเปิด quest นะครับ แล้วก็จะได้เรือนี้มา ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เรือนี้มีประโยชน์ดี เอาไว้ใช้ถ้าแบบว่าตัวสีเหลืองทั้งทีมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ช่วยลดพวก Special Turn ได้ด้วย และทีมเราก็เป็นสีเหลืองล้วนอยู่แล้วนะครับ สายพลังใจล้วน ก็ใช้เรือ DX Deck ไปเลยครับ buff แรงๆไป โดยตอนนี้นะครับที่เราต้องทำก็คือชาร์จ Special Effect ของอุซปนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ก่อนไปสู้กับบอสนะครับ ในการสู้กับฮิงุมะ โอเคครับ เรือของ DX Deck มี Auto Heal ด้วยนะ แล้วก็ชาร์จไปชิวๆเลยครับผม Auto Heal ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แรงกว่าเวลาเราเก็บสมุดได้ Auto Heal ครบอีก ความรู้สึกผมนะ เนี่ย Auto Heal ลงไอเรือ DX Deck มันแรงมากเลย เราก็ชาร์จไปชิวๆเลยครับ พอมา wave นี้นะครับ ศัตรูก็จะช็อตไฟฟ้าเรานะ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะ ต่อให้เราโดนโชคร้ายนะครับ ทั้งทีมตีไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะ โดนมันตีมา2ตัวก็ถือว่าได้อยู่ แต่นี้เรายังโชคดีอยู่ครับ จัดการไปได้ตัวหนึ่งโดนมันตีตัวเดียว แต่เรามี auto heal นะครับ เราไม่ต้องห่วง heal กลับมาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เวลาเราสับแชงคูสและผองเพื่อนไปนะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนแก้วของสมาชิกตัวรอบๆให้กลายเป็นแก้วตรงสีนะครับ ซึ่งบางทีผมไม่สลับเพราะว่าผมอยากได้ buff ของเรือนะ ถ้าในทีมเรามีตัวสายไซนะครับผม สาย psychic สายสีเหลืองนะครับ ครบ6ตัวมันก็จะได้ buff ตีที่โคตรแรงนะ บางทีผมก็เลยไม่สลับแชงคูสนะ ให้มันเป็นสีเหลืองไว้ โอเคพอมา stage ที่3นะครับ เราจะเจอกับฮิงุมะและกลุ่มโจรภูเขานะ ซึ่งตัวนี้ไม่ยากนะครับ แล้วก็จัดการพวกมาน้ำราชานะครับ แล้วก็พวกโจรภูเขาที่ turn ใกล้ๆไปก่อนเลย โอเค เรือของ DX Deck นี่ auto heal แรงจริงนะ แถมยังมี special ด้วยนะครับ ถ้าเรากดใช้ก็จะช่วยลดพวก turn ของ special ตัวในทีมได้ทั้งหมดเลยนะ ทุกตัวนะครับ ลดไป1 turn ก็ถือว่าเป็นเรือที่คุ้มกับ 30 เพชรนะครับ แนะนำให้ไปหามาใช้กัน ถ้าใช้กับทีมสีเหลืองล้วนนี่ buff damage รุนแรงครับ แต่ต่อให้ไม่สีเหลืองล้วนก็แรงอยู่ดีนะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองล้วนมันจะยิ่งโคตรแรงเลยครับ เราก็เลยสลับจากกลุ่มผมแดงกลายเป็นแชงคูสไปเลย เพื่อจะได้เป็นสีเหลืองล้วน 6 ตัว damage เราเพียงพอแน่นอนครับผม โอเค เราโดนฮิงุมะโยน buff ตาบอดใส่นะครับ ซึ่งเราจะไม่ทำอะไรกับ buff นี้นะ เราจะค่อยๆปล่อยให้มันหายไปนะครับ พอมาถึง wave ที่ 4 นะครับ เราเจอฮิงุมะเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะปาลูกแก้วกะโหลกใส่เรานะครับ แล้วก็มี barrier ด้วย เราก็จะยังไม่รีบจัดการกับมันนะครับ เพราะว่าเราติดสถานะเยอะมาก เราก็เลยจะ delay มันไปก่อนนะครับ ด้วย special ของอุซบ5ดาวบวกนะครับ ก็จะ delay ฮิงุมะไป 3 turn ตอนนี้ฮิงุมะก็กลายเป็น4 turn แล้วนะครับ เรามีเวลาอีกนานนะครับ ในการจัดการฮิงุมะตัวนี้ไม่ต้องรีบนะครับ ปล่อยให้พวก debuff มันหายไปก่อน โอเคนะครับ auto heal แรงอยู่นะ มา เราจะยังไม่รีบเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่า damage ตอนนี้เรายังไม่ค่อยมี เพราะว่าฮิงุมะฝั่งนั้นก็มี barrier ด้วย แล้วก็โดน debuff ด้วย โอเค ค่อยๆตีไปครับ อันนี้ผมจะเก็บฮิงุมะไว้ก่อนแล้วกันนะ อยากได้ auto heal หน่อย โอเค พอฮิงุมะเหลือ1 turn นะครับ แล้วก็เผด็จศึกไปเลยครับผม พอมา stage boss นะครับ เราก็จะเจอกับเจ้าทะเลนะ โดยเจ้าทะเลจะมี barrier นะครับ barrier กันตาย เปิดมาเจ้าทะเลจะช็อตไฟเราไป6 turn นะครับ ซึ่งเราจะใช้ special ของชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์คริสต์มาสในการลบสถานะช็อตไป5 turn นะครับ ซึ่งมันก็ยังเหลืออยู่1 turn นะ เพราะฉะนั้น turn นี้เราก็จะยังไม่อะไรมากนะครับ เราแค่ใช้ special ของชอปเปอร์ไปก่อน เพราะว่านอกจากจะช่วยลบ buff ของไฟช็อตได้แล้วมันยังช่วย heal ตอนเราท้าย turn ด้วยนะครับ เราก็เลยกดใช้ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย เลือดเราจะได้เพิ่มตอนจบ turn ด้วยนะครับ เจ้าทะเลมี turn ในการโจมตี2 turn นะครับ เราไม่ต้องรีบปิดนะ turn นี้เราปล่อยชิวๆไปก่อน โอเคครับ turn นี้เราก็ตีหยอกๆไปนะ รอ buff ไฟฟ้าหาย turn หน้านะครับ เราจะเอาจริงละ โอเคครับ แล้วพอจบ turn นะชอปเปอร์ก็จะ heal เราเยอะมากเลยนะ เราถึงรีบกดใช้ตั้งแต่เข้ามา turn แรกเลยนะ เพราะว่าถึงมันลบ buff ไฟฟ้าได้ไม่หมด แต่ว่ามันจะได้ heal เราได้นะครับ จากนั้นนะครับเราใช้บัสซอนะครับ Special Effect ของ Mr. One นะครับในการลบ buff Defense Boost ของเจ้าทะเลนะครับ ตอนนี้เจ้าทะเลก็ไม่มีโล่ใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถตี damage เข้าได้เต็มๆเลย ทีนี้นะครับ เมื่อเลือดเรามากกว่า 50%นะครับ เราจะสามารถใช้ special ของกิลเตสโลได้นะครับ ในการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับของเราให้กลายเป็นสีเหลืองทั้งหมด จากนั้นนะครับเราจะใช้ special ของแชงคูสและผองเพื่อนนะครับลัคกี้ รูเบนแบ็กแมนและยาซปนะครับ ในการ boost ค่า Saint Multiplier นะครับทำให้การโจมตีของเรา damage เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนะครับผม
相手をしてやる。
แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เราใช้ super tight ของโกโรเจอร์นะครับ ที่เราไปเอาของเพื่อนมาใช้นะครับ ในการ buff ให้สีเหลืองเรากลายเป็นสีเหลือง super tight นะครับ แล้วก็ล็อกลูกแก้วด้วย ทีนี้ตัวสีเหลืองเราก็จะตีแบบแรงโคตรๆแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้ special ของโกดีโรเจอร์ไปอีกทีนะครับ เอาให้แบบว่าเจ้าทะเลไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยครับ
待て、君たちに怪我させるわけにいかん。
โอเคครับ ตอนนี้ทีมเราก็มี buff แบบว่าครบเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมสู้กับเจ้าทะเลแล้ว โดยเจ้าทะเลจะมี buff กันตายนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจนะ เราใช้ skill เรือหน่อยให้มันดูครบๆ ถึงเจ้าทะเลมี buff กันตายนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าแชงคูสของเรานะครับ มี damage หลังจบ turn อยู่นะครับ ซึ่งมันจะเข้าไปนิดเดียวนะครับ แต่ก็พอที่จะทำให้เจ้าทะเลตายได้ แต่ว่าเราตีเก็บงานไม่หมดนะครับ ดีที่เรามี heal ของชอปเปอร์นะครับในการเพิ่มเลือดขึ้นมานะ เราเลยไม่โดนเจ้าทะเลกัดตาย ก็ถือว่าเรา play safe ไปนะครับ โอเค turn นี้เราปิดเจ้าทะเลได้แน่นอนครับผม ทีนี้เจ้าทะเลมันจะเหลือเลือดอยู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมี buff กันตายนะครับ แต่ว่าด้วย special effect ของแชงคูสและผองเพื่อนนะครับทำให้เรามี damage ท้าย turn นะครับ ไปปิดเกมกับเจ้าทะเลนะครับ เราก็ได้เจ้าทะเลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมแชงคูสและผองเพื่อนของเรา ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับกับการจัดทีมแชงคูส vs เจ้าทะเลนะครับ ถือเป็นการแก้มือจากในเนื้อเรื่องนะ โอเคสำหรับทีมแชงคูส vs เจ้าทะเลในวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับผม